สวัสดีครับรายการหมีชาแนลทีวีนะครับรับรู้ก่อนใครนะครับได้ดูรายการหมีชาแนลทีวีเนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างครับอ่าห่างหายกันไปสักวันสองวันนะครับแล้วก็ผมก็พยายามที่จะอัปเดตข่าวสารให้ทันนะครับแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปข่าวกันนะครับท่านผู้ชมได้ได้ดูช่องหมีชาแนลวันแล้วหรือยังครับโอ้โหสนุกสนานมากเลยครับในการ ทำเกี่ยวกับอาหารลับๆของอาม่านะครับช่องนี้ต้องติดตามให้ได้เลยนะครับเมนูที่เราอยากทำเมนูที่เราอยากกินหรือว่าเราอยากจะทำกินเองนะครับแล้วเราก็ไม่อยากจะกินของแพงๆนะครับนี่ครับมาดูรายการหมีชาแนลวันได้เลยนะครับมีอาหารสูตรลับๆของอาม่านะครับตอนนี้ได้ ได้ถ่ายทำไปหลายคลิปแล้วนะครับลองเราไปดูกันนะครับโอ้โหสนุกสนานมากเลยนะครับเห็นคนเขาตอนนี้ติดตามกันเป็น แสนคนแล้วนะครับประมาณแสนห้าหมื่นกว่าคนแล้วนะครับตอนนี้น่าจะแสนหกแสนเจ็ดหมื่นคนแล้วนะครับเกือบสองแสนคนละ นะครับในในการเข้ารับชมกันเมนูที่เห็นเขานิยมเข้าไปดูกันมากที่สุดก็คือน่าจะเป็น ขาหมูนะครับขาหมูภัตตาคารจีนนะครับโอ้โหลองเข้าไปดูนะครับแล้วก็เมนูที่สองที่เด็ดมากที่สุดตอนที่ที่เพิ่งออกรายการไปไม่นานก็คือหอยจ้อปูนั่นเองโอ้โหน่ารับประทานทุกเมนูเลยนะครับลองเข้าไปดูนะครับแนะนำนะครับในในช่องหมี Channel วันนะครับ ติดตามกันดูได้นะครับเดี๋ยว ท้ายรายการผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับตอนนี้ผมก็พยายามจะทิ้งลิงก์ให้ให้เข้าไปดูรายการหมี Channel วันนะครับเพราะว่ารายการของอาม่าคลิปลับๆนะครับสามารถที่จะเอาไปประกอบอาชีพได้นะครับ นะครับลองเข้าไปดูนะครับเอาละครับวันนี้นะครับข่าวสารที่เราจะนำเสนอนะครับในรายการหมี Channel ที วี นะครับก็มีเกี่ยวกับข่าวสารของเยาวชนนะครับที่วันนี้ชาวบ้านเขาสุดที่จะทนนะครับก็เป็นลักษณะเหมือนกับ ตั้งเป็นแก๊งมาเฟียนะครับแก๊งมาเฟียเด็กนักเรียนนี่แหละครับ สงสัยคงดูหนังเกาหลีกันเยอะมากนะครับ ก็เลยออกมา ทำเกี่ยวกับมาเฟียนะครับในการไถตังเด็กนักเรียนด้วยกันนี่แหละครับ เอ่อลูกหลานในแต่ละวันในแต่ละ ทุกๆวันเนี่ยท่านผู้ชมเคยสังเกตบ้างไหมครับว่าลูกหลานเวลาเราไปโรงเรียนเนี่ย แล้วกลับมาเนี่ยมีสีหน้าลักษณะว่า อืมอยากจะที่จะไปโรงเรียนวันพรุ่งนี้อีกไหม บางบางเด็กบางเด็กนักเรียนบางท่านเนี่ยผมคิดว่าก็คงไม่อยากจะไปโรงเรียนเพราะว่าคงจะเจอเหตุการณ์ อย่างเหตุการณ์นี้ครับเดี๋ยวลองไปชมคลิปเลยนะครับคลิปเลยนะครับ นี่ก็คือพฤติกรรมของลูกหลานของท่านนะครับในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับที่ชาวบ้าน ในจังหวัดปทุมธานีนะครับทนไม่ไหวนะครับ เลยต้องถ่ายคลิป และเอามาให้ ประชาชน ได้รับชมและรับฟังดูนะครับว่าพฤติกรรมใน แต่ละวันนะครับที่เด็กนักเรียนนะครับ ได้ก่อตั้งเป็นมาเฟียในการรีดไถเงินนะครับ ก่อนที่จะเข้าโรงเรียนกันนะครับในทุกๆเช้า นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับกับสังคมไทยแล้วก็เยาวชนไทยนะครับ เราจะต้องหมั่นดูแลลูกหลานของเราให้ดีๆนะครับ อันนี้ก็ฝากเตือนกันด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ชมคลิปแล้ว พอพอจะนึกออกใช่ไหมครับว่า ลองลองสังเกตว่าลูกหลานของท่านเวลาที่ไป โรงเรียนนะครับว่ากลับมาแล้วลองสอบถามดูทุกวันทุกวันนะครับว่าวันนี้ ไปเรียนโรงเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเจอเพื่อนดีไหมเจอเพื่อนไม่ดีไหมอะไรเงี้ยมาเล่าให้ พ่อแม่ฟังหน่อยนะครับอันนี้คือต้องเอาดูแลใจใส่หน่อยนะครับสำหรับเด็กนักเรียนที่ไปก่อเหตุอย่างนี้นี่ครับ ทางผู้ปกครองผมว่าอาจจะไม่พอใจนะครับที่ได้รับรู้ข่าวนี้แล้วนะครับ ส่วนบางท่านเนี่ย ก็อาจจะ มีมอเตอร์ไซค์ให้สำหรับลูกหลานครับอันนี้ผมขอเตือนอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วกลางคืนเนี่ย คือออกไปข้างนอกหรือเปล่านะครับออกไปขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งกันหรือเปล่านะครับอันนี้ผมว่าน่าจะมีเยอะไอ้ย้อนศรเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับในแต่ละวันนะครับในแถวแถวรังสิตเนี่ยก็มีแล้วก็เยอะด้วยนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถที่จะจัดการอะไรได้นะครับอันนี้เราก็ต้องระวังตัวนะครับแต่ถ้าเกิดระวังไม่ได้นะครับอันนี้ผมแนะนำว่าให้ทำประกันภัยเอาไว้ก่อนนะครับซึ่งที่เราเนี่ยเวลาเกิดเหตุเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมา เดือดร้อนในการขึ้นลงขึ้นศาลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเขาย้อนศรหรือว่าเขาซิ่งมอเตอร์ไซค์มาชนเราเนี่ยกรณีนี้มันจะเปลี่ยนไปทันทีเลยว่าคู่กรณีอ่ะไม่ใช่เรานะครับจะเป็นคู่กรณีระหว่าง บริษัทประกันนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์ซิ่งเนี่ยครับเขาจะเป็นคู่กรณีกันเองนะครับเพราะว่าเราได้ทำประกันไว้นะครับเขาจะฟ้องร้องกันเองนะครับเพราะว่าทางบริษัทประกันเนี่ย ผมคิดว่านะครับเขาคงไม่อยากจะเป็นคนเสียเปรียบนะครับคงไม่อยากจ่ายครับก็คงจะสู้คดีให้ถึงที่สุดนะครับ อันนี้ฝาก ให้ ทางผู้ปกครองนะครับดูแลลูกหลานของท่านให้ดีๆเลยนะครับโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อการรีดไถก็ดีนะครับแล้วก็การซิ่งมอเตอร์ไซค์ตอนคืนก็ดีนะครับ อันนี้นะครับต้องขอย้ำขอเตือนกันเอาไว้นะครับ ว่าอย่าปล่อยละเลยนะครับเพราะว่า ในฐานะเราเป็นผู้ปกครองนะครับเราอาจจะโดนไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเกิดเหตุ ไปชนเกี่ยวกับอุบัติเหตุเกี่ยวกับใครเข้าๆนะครับผมคิดว่าอันเนี้ยเขาคงไม่ยอมความกันง่ายๆครับในด้านทางกฎหมายนะครับเพราะว่าทางบริษัทประกันภัยคงไม่อยากจะเสียเปรียบในเรื่องนี้นะครับแต่กรณีที่เด็กนักเรียนเนี่ยไปเป็นมาเฟียนะครับไปเป็นเหมือนกับโอ้โหกลางไปเป็นมาเฟียในการไถเงินเนี่ยครับ อันนี้ผมจะแนะนำว่า เตือนในเรื่องเกี่ยวกับ การเงินของลูกหลานของท่านด้วยก็ดีนะครับว่าวันนี้ให้ไปเท่าไหร่นะครับแล้วก็กลับมาเหลือเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเขาใช้ในเรื่องเกี่ยวกับในการซื้อหนมอะไรพวกนี้ก็โอเคนะครับพอรับได้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า นำเงินไปเนี่ยไปให้เพื่อนนะครับโดนโดนเพื่อนไถเนี่ยไถเงินอย่างเงี้ยผมคิดว่ากรณีนี้นะไม่ไม่เหมาะสมแล้วครับแล้วก็ทางผู้ปกครองเนี่ย ควรจะรีบหาทางแก้ไขนะครับแล้วก็ไปโรงเรียนนะครับเพื่อไปดูว่าพฤติกรรมในการรีดไถเงินเนี่ยตรงเนี้ย เขาเอาไปทำอะไร เช่นเอาไปซื้อยาเสพติดหรือเปล่าหรือว่าเอาไปกินเหล้าเมายาหรือว่าเอาไปมั่วสุมกันตรงนี้ต้องระวังนะครับ อย่าปล่อยปละละเลยนะครับเพราะว่ามันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะครับเพราะว่า จึงเป็นจุดเล็กๆเนี่ยมันอาจจะเป็นจุดเรื่องใหญ่ๆก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องรีบหาทางแก้ไขโดยด่วนเลยนะครับสำหรับในเรื่องเกี่ยวกับ
Wow.
เด็กนักเรียนมาเฟียนะครับในการรีดไถเงินนะครับเพราะว่า สมัยเนี้ยเมืองไทยเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็ยาเสพติดก็เยอะนะครับ ไม่ใช่ว่าน้อยๆเลยแล้วก็หาซื้อง่ายมากเลยนะครับแล้วก็มีการส่ง เกี่ยวกับ ทางไปรษณีย์อะไรๆพวกนี้ก็เยอะแยะไปหมดแล้วก็มีหลายช่องทางนะครับ ที่ทางมุมมืดที่เราอาจจะไม่รู้นะครับว่าเขาไปรับซื้อหรือว่า เกี่ยวกับการพนันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็มีในเรื่องของหลายๆด้านด้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของหลายปัจจัยด้วยนะครับที่จะนำมาที่เกี่ยวกับ การรีดไถตรงนี้ครับหรือว่าการพนันนี่ก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เรื่องเกมก็เรื่องเกมก็น่าจะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้เกมออนไลน์ก็ค่อนข้างเยอะนะครับก็มันมีหลายๆช่องทางครับตรงนี้ผมก็ ชี้ช่องเอาไว้นะครับว่าอย่าประมาทและก็อย่าละเลยในเรื่องเกี่ยวกับ ตรงในการรีดไถเด็กด้วยกันนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของมาเฟียเด็กนะครับ สุดท้ายนี้นะครับรายการหมี Channel ที วี นะครับก็ ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดสมมติว่ามีอะไรรับอัปเดตอีกนะครับผมก็จะมาอัปเดตอีกเรื่อยๆนะครับเพื่อที่ให้เราได้ป้องกันแล้วก็ป้องกันภัยในเรื่องเกี่ยวเกี่ยวกับทางด้านต่างๆนะครับของสังคมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรผมก็จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สุดท้ายนี้ รายการหมี Channel ที วี รับรู้ก่อนภัยก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ